โรงเรียนบ้านกะลาพอ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินและตรวจเยี่ยมสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะลาพอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสาม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านกะลาพอ ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสุริยาหามะ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบห้า คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้งาม สลามเก่ง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ส่งเสริมวิถีอิสลาม และมีค่านิยมร่วมกันคือ เสื้อตี บี เค พี ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ การขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการศึกษา ในโรงเรียนบ้านกะลาพอ ระดับปฐมวัย ผลลัพธ์คุณภาพของผู้เรียนปฐมวัย โรงเรียนบ้านกะลาพอ ได้ส่งเสริมให้เด็กมีความพร้อมตามพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือด้านที่หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กปฐมวัยมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย ดูแลความปลอดภัย และหลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อโรค มีกล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กแข็งแรง ประสานกันอย่างคล่องแคล่ว ครูปฐมวัยใช้เทคนิคการสอนที่เน้นการปฏิบัติจริง เรียนปนเล่น การเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวัน เด็กได้ดื่มนมและรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ ด้านอารมณ์จิตใจ ได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ให้เด็กมีสุขภาพจิตดี และมีความสุข แสดงอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบ ซึ่งถูกส่งเสริมผ่านกิจกรรมต่างๆ ด้านสังคม ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะชีวิตที่ดี ปฏิบัติตามแนวทางของศาสนา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักช่วยเหลือตนเอง เคารพผู้อื่น ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม อนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และความเป็นไทย รู้จักช่วยเหลือแบ่งปัน อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ด้านสติปัญญา โรงเรียนดำเนินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น ได้สืบเสาะค้นคว้าผ่านกิจกรรมหลักหกกิจกรรม ได้เรียนรู้สร้างสรรค์ผลงาน และใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการคิดจินตนาการ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาไว้อย่างชัดเจน มีองค์ประกอบที่สำคัญ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาระดับปฐมวัย มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรท้องถิ่น ที่มุ่งพัฒนาเด็กครบทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีศักยภาพโดยการเข้ารับการอบรม เสริมสร้างทักษะการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ รวมถึงการประเมินผลที่หลากหลาย จัดสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ คือ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้สะอาด ปลอดภัย เป็นระเบียบ และมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาเด็กอย่างมีศักยภาพ การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย ได้จัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาการในทุกๆด้าน มีความรู้คุณธรรม จริยธรรมในการดำรงชีวิต ครูมีความรู้และสามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเด็กให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กปฐมวัยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เด็กได้มีประสบการณ์ตรง มีพัฒนาการที่ดีผ่านการเรียนปนเล่น มีการใช้สื่อและเรียนรู้เทคโนโลยี มีการประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัยด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม วิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ ตรวจชิ้นงาน เป็นต้น และได้มีการนำผลการประเมินไปวิเคราะห์เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไป ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ คุณธรรม สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ การคิดคำนวณ และสามารถคิดวิเคราะห์ แสดงความคิดเห็นได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนได้จัดโครงการและกิจกรรม เพื่อส่งเสริมความสามารถของนักเรียน เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการเปิดบ้านกิจกรรม Open House โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมนำนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม กิจกรรมภาษาวรรณคำ เป็นต้น สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คือ มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมถึงการมีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ความสำคัญกับท้องถิ่น ชุมชน มีความพร้อมต่อการเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม โรงเรียนมีการส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีของนักเรียนผ่านโครงการกิจกรรม เช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น สาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง มีกระบวนการคิดตามความสนใจและความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการทัศนศึกษา โครงการปัจฉิมนิเทศ กิจกรรมชุมนุม เป็นต้น การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดค่านิยม วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน โดยมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการศึกษา โดยมีนโยบายทิศทางและแผนงานที่สอดคล้องกับพันธกิจและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย อีกทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียน โดยการเชิญคนสำคัญมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายอำเภอสายบุรี หรือปราชญ์ชาวบ้านที่นักเรียนให้ความสนใจ มีการประเมินคุณภาพของแผนงาน รวมถึงการประเมินคุณภาพภายนอก มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รายงานต่อสาธารณชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการที่สร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรในโรงเรียน ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีการนิเทศชั้นเรียน เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริม อีกทั้งยังนำผลการนิเทศไปพัฒนา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้าร่วมอบรมการพัฒนาทางวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของตนเอง มีการดำเนินงานตามแผนงาน สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจด้านความปลอดภัยให้กับครูและนักเรียน ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย มาให้ความรู้ช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ เช่น ครูแดให้ความรู้เรื่องยาเสพติด อนามัยให้ความรู้เรื่องสุขภาพ สถานศึกษามีการใช้สื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากร โดยจัดให้มีสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคลผ่านการเยี่ยมบ้าน การคัดกรองผู้เรียนและมอบทุนการศึกษา การป้องกันและแก้ไขปัญหา การติดตามผู้เรียนที่มีปัญหาให้มาเรียน การส่งต่อผู้เรียนในระดับที่สูงขึ้น มีการติดต่อประสานงานผู้ปกครองและหน่วยงานภายนอก ทั้งชุมชนและหน่วยงานราชการ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนต่อไป การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาที่คำนึงถึงความต้องการและความสามารถของผู้เรียนและชุมชน โดยมีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมเจตคติที่ดีของผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก และวัดประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อนำผลไปพัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นที่มาของคำว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านกะลาพอ เรียนดีมีความสุข